สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ย ดู จะไปเก็บสลัด <laughs> ก็ยังว่าเลยเนาะ อย่างที่ยายเล่าให้ฟัง ดูเพื่อนๆ ถ้าปล่อยไว้ปีต่อไปมันจะ โอ้โห เต็มนะตรงนี้ แต่ว่าได้อย่างเสียอย่าง เนี่ยดูแถวนี้ยายปลูกดอกคำมั่นสัญญา ดูดิ มันก็แย่งอาหารกันไปหมดเนาะ จริงๆ ตรงนี้เยอะมาก แต่ข้างหลังนู้นปกติไม่มีเลย ดูตอนนี้ คือมันมีสองต้นสามต้น แต่พอมันต้นเดียวๆ มันก็ใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็เต็มไปหมดแล้ว ดูสิ มองไม่เห็นดอกคำมั่นสัญญาเลย นี่ตรงนี้นี่ นี่อันนี้ก็หญ้าตั๊กแตน เดี๋ยวจะถอนทิ้ง ดูดิเพื่อนๆ คำมั่นสัญญายายจะเป็น <laughs> ยายหวังว่าดอกป๊อปปี้มันหมด ยายจะได้ถอนออก มันไม่หมดสักที ดูดิ มันบานนานกว่า มันอยู่นานกว่าดอกโบตันอีก ดอกโบตันจะไปหมดแล้วอะ อันนี้ยังอยู่ เนี่ย ต่อไปมันก็จะแห้ง แล้วมันก็จะมีเมล็ด โอ้โห เมล็ดอันหนึ่งนะไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย เยอะมากนี่ เนี่ย เมล็ดอยู่ข้างในเนี่ย อันนี้มันยังไม่แก่นี่ นี่ เมล็ดทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ แล้วคิดดูนะ ถ้าร่วงตรงนี้ ปีหน้าจะเป็นขนาดไหน เพราะว่ามันขึ้นง่ายอยู่ ถ้ามันมีดินอะนะ เนี่ย ปีที่แล้วยายขุดหญ้าออกไง มันถึงได้ขึ้นนะ ถ้ามันมีหญ้าอยู่ มันก็ดินมันไม่ได้ลงถึง เมล็ดมันไม่ได้ลงถึงดินไง เนาะ นี่ ดูสิเพื่อนๆ นี่ ดู ขึ้นเองนะ พวกนี้ขึ้นเองหมดเลยนะคะ เนี่ย ดอกกุหลาบไม่ขึ้นเองนะ ผักชีนะ ขาวๆ นั่นผักชีนะน่ะ <laughs> สลัดก็มีจ้ะ นี่ ดูสิ นี่สลัดก็มีจ้ะนะ ขึ้นเองจ้ะ โอ้ย นี่ก็เหลือแถวนี้แหละนี่ เนี่ย ดอกกุหลาบก็ ธรรมชาติ ดูผึ้งสิ เห็นผึ้งไหม มาตอมเยอะแยะเลย โอ้ย ดูสิเพื่อนๆ มันธรรมชาติขนาดไหน นี่ฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ก็ โอ้โห แล้วพวกนี้ยายขุดมาจากสวนมาปลูก นี่ อันนี้มันยังไม่ออกดอกอีกนะเนี่ย เนี่ย นี่ เห็นไหม ตอนยาย ถ้ายาย เมื่อเดือนที่แล้วดูคลิปเอา ตรงนี้ยายถอนหญ้าออก มันยังไม่โตเลย ดอกป๊อปปี้นะ ดูตอนนี้ ทำไม ดู ไปๆ มาๆ จะได้เก็บสลัดให้พี่หมื่นบ่ นู่นในสวนผัก <laughs> เดี๋ยวไปดูในสวนผักอีก อุ้ย เดี๋ยวยายจะไปขุดกระเทียมมาดองแล้ว กระเทียมก็แก่แล้วนะ เออ แป๊บเดียวเอง นี่ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย นี่ ดู ดอกกุหลาบปีนี้สวยๆ ยายเอาตัวนี้ออก เพราะว่าลมแรง ยายก็เลยเอาออก อุ้ย เพื่อนๆ นี่ ดูสิ ทุกปีเลยนะเพื่อนๆ ช่วงดอกนี้บาน ฝนมันจะตก นี่ ยายผูกไว้ก็ยังไม่อยู่เลย ดูสิเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอด สวยเนาะ อื้อหือ สุดยอด นี่ดูสิ <laughs> ออกแล้ว โบตันมันอยู่ได้ไม่นาน แป๊บเดียว ไม่คุ้มค่าเลย นี่ โอ้ ดอกมะลิก็บานแล้วเนาะ มะลิ โอ้ย ช่วงนี้แหละ ประมาณเดือนนี้แหละ มันจะดอกไม้เยอะ หลังจากนี้ไปก็ไม่ค่อยมีแล้ว มีแต่ดอกไม้ มีอยู่ แต่ว่ามันมีแบบว่าไม่แบบ เต็มบ้านอย่างเงี้ยนะ ไป นี่ดู ยายขยายมาใหม่นี่ จะเข้าสวนทีก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆ คำมั่นสัญญาปีนี้จะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆ ถ้าไม่สวยก็ได้ ถ้าไม่สวยก็ได้เข้าไปปลูกในสวนผักอีกนั่นแหละ แต่สวนผักก็เต็ม ดูขนาดเอาดอกคำมั่นสัญญามาปลูกนี่เลย สวนผักก็เต็ม มันไม่สวยหรอก มันจะสวยได้ไงล่ะ ก็ดูสิเนาะ มันก็แย่งสารอาหารกันเนาะ จะถอนออกก็เสียดายเนาะ ถ้าถอนพวกนี้ออกก็จะไม่มีอะไร ก็จะมีแต่คำมั่นสัญญาเขียวๆ เนาะ เนาะ โอ้ย สวยจริงๆ อ่ะเพื่อนๆ ชอบ ชอบ นะ ดูดิ มันผสมคละกันไป มันธรรมชาติมากเลย นี่คือหน้าบ้านของเรานะคะ โอ้ย เพื่อนๆ ดูดิ ฟินเวอร์ ไป ทีนี้ก็จะไปสวนผักนะคะ แทน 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 โอ้ย ลม นี่สวนผัก ดูเอา นี่ อันนี้ต้นเดียวนะ โอ้ย ดอกใหญ่มากเลยนี่ ตอนแรกว่าจะถอนทิ้ง โอ้ นี่ ต้นเดียว ดู กิ่งก้านสาขา ดอกเบ้อเร่อเลย เนี่ย ตรงนี้คือต้นเดียว ตรงนั้น ดูมันผสมกัน มันก็สวยงามเนาะ นี่กระเทียม กระเทียม เดี๋ยวจะถอนแล้วนี่ ไวมากเลยเนาะ เหี่ยวเฉา ดูองุ่นขึ้นเองนี่ ดูดิเพื่อนๆ <laughs> จะถอนทิ้งได้ไง ดูดิ ทั้งกระเทียม ทั้ง นี่มันเป็นสวนกระเทียมนะ แต่มันดูดอกไม้สิ ดู ถ้ายายถอนกระเทียมก็ไปหมด ไม่ได้แก่หรอกพวกเนี้ย สวยเนาะ <laughs> กระเทียมไม่ค่อยโตนะปีนี้ เพราะว่าดูสิ จะถอนทิ้งก็เสียดาย หันมาทางนี้ก็แทนๆ อันนี้ผักชีจ้า ผักชี <laughs> อาหารหูอาหารตา นู่นก็ดอกไม้ โอ้ยเนาะ ข้างล่างก็ผัก นี่ โอ้ย ดูดิ ตัวทากกินผักยายหมดเลย นี่ ดู เสียดาย เสียดาย โอ้ย ดูดิ อันนี้ก็ผักนี่จะออกดอกแล้วนี่ นี่ สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผักจะออกดอกแล้ว เอาไว้ให้ดอกมันร่วงอีก ได้กินอีกปีหน้า นี่ดูผักเคลนี่ นี่ สวยมาก อันนี้ก็ขึ้นเองนะคะ โอ้ย <laughs> ไป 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 ไปเก็บผัก โอ้ย เนี่ยแหละ ปล่อยให้มันขึ้นเนาะ บางคนบอกสวนยายรก ใครจะว่ารกว่าอะไรก็ช่างเถอะ นี่ปล่อยไว้ให้มันออกดอกมันร่วงมา ปีหน้าก็ได้ ไม่ต้องปลูกเลย ได้ทั้งอาหารการกิน ได้ทั้งอาหารตา ได้ทั้งความสุข เอ้ย นี่ผัก ผักเริ่มงามแล้วนะคะ ฝนตกตกมา หญ้าก็เริ่มขึ้น ผักก็เริ่มงาม โอ้ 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 ลม ไป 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 เอาไปเก็บผักก่อน แบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆ นะคะ